ภูมิสวัสดีลูก อร่อยดิฉันดิฉันเป็นคน ชอบกินผักอยู่แล้ว ดิฉันเป็นคนชอบกินผักอยู่แล้วกินผักง่าย เป็นคนชอบทานผักค่ะ กินผักง่ายนะ ชอบ มันย่อยดี เนี่ยแกงเลียงไม่ต้องทำอะไรมาก ทำง่ายๆแล้วก็ใส่ไข่ ใส่ไข่ แกงเลียงใส่ไข่ค่ะง่ายมากเลย ไม่ยุ่งยาก แล้วก็ตามด้วยยาคูอีกหนึ่งขวด อืม ยาคูอีกหนึ่งขวด อิ่ม อิ่มอยู่ นางไปแซวละ ไม่ค่อยจะตื่น ทักไปถามว่าปวดหัวหรือเปล่าก็ไม่บอก ปวดหัวต้องไปหาหมอ แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่หลับไม่หลับค่ะเพราะว่า นางเพิ่งจะอันนี้เมื่อกี้ เดี๋ยวถามก่อนให้นางพิมพ์ ยอดออเดอร์ปลาทั้งหมดตอนนี้กี่บ้านแล้วคะ ตัวสีเหลืองน่ารัก อะไรกันคะทุกคน กินข้าวกันหรือยังคะไปกินข้าวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจจะวิ่ง ถ้าไม่ติดอะไรกลางคืนวิ่งหน่อยดีกว่า อยู่บ้านไม่วิ่งไม่ได้ โอเคค่ะ แพรมีอะไรอยากเก็บนะคุยกับฟอร์ดเยอะๆปรึกษากัน แพรมีอะไรอยากเก็บนะคุยกับฟอร์ดเยอะๆปรึกษากัน ไม่ตื่น ไม่ตื่นอีกแล้วอีคอมเมนต์นี่ไม่ตื่นอีกแล้ว สู่รู้ไปหมดมึง ไม่ต้องมาห่วงกูหรอกค่ะห่วงชีวิตมึงเถอะไม่ต้องมาห่วงชีวิตกูหรอก ห่วงชีวิตตัวเองให้เยอะๆ เขาอินไงไม่ต้องอินเยอะค่ะ อินพอประมาณไม่ต้องอินแบบเข้าไปลึกอินแปลว่าในแปลว่าเข้าใช่ไหมไม่ต้องอินเยอะค่ะอินอินแบบพอดีพอดี อย่าอินแบบเข้าไปเยอะอย่าอินแบบเข้าไปลึก <laughs> แบบนี้ก็อดเห็นหนุ่มๆเวลาพี่แพรรี่ไป PK แล้วมึงไม่ PK กับผู้ชายค่ะ จนกว่าจะโสด ไม่ PK กับผู้ชายค่ะไม่รับ PK กับผู้ชายนะคะจนกว่าจะโสด จนกว่าจะกลับไปโสดอีกครั้งหนึ่งถ้าตราบใดยังมีแฟนอยู่ไม่ PK กับผู้ชายค่ะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่ต้องรู้ ก็ไม่มีทางได้เห็นนะคะ ก็รอนั่นแหละรอโสด ก็รอโสดนะคะ <laughs> อดเห็นเลยพี่นัตตี้อดเห็นเลยหมดแล้วค่ะแอลออยผู้ชายไม่ได้แล้ว ไม่สามารถแอลออยผู้ชายได้แล้ว จบค่ะมันจบแล้วค่ะมันจบแล้วครับนาย เจ๊จ้อไง ผู้ชายที่ดิฉันจะแอลออยก็มีแค่คนเดียวคือเจ๊จ้อเท่านั้น อืม ผู้ชายคนเดียวที่ดิฉันจะแอลออยก็คือเจ๊จ้อค่ะ <laughs> นี่ค่ะ พระฤาษีจ้อ อืม เราจะไป PK ได้ไง เรามีแฟนเราก็ต้องให้เกียรติแฟนเรา ใช่ไหมถ้าเราเห็นแฟนเราไป PK กับผู้หญิงเราก็ไม่ชอบเหมือนกัน มันก็ใจเขาใจเรา ใช่ไหม ถูกไหม เออ ได้อาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ค่ะ <laughs> อาจารย์เบียร์กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ค่ะ ใครอยากให้ แอดมินไปกินชาบูเร็วๆอุดหนุนป้าด้วยนะคะ แม่ตือแกน่ารักนะแม่ตือแกน่ารักนะ วันนั้นน่ะแกรู้ข่าวว่า แกรู้ข่าวว่าดิฉันกลับมาคบกับฟอร์ดอ่ะ แกแบบโทรมาเลยนะ แกโทรแกเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก แกเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักค่ะผู้ใหญ่ที่น่ารักมาก อะไรใน เพจเขาก็ยังบอกรักคนถ่ายอะไรอย่างนี้แฟนถ่ายรูปให้อะไรอย่างนี้ เขาก็น่ารักของเขานะคะอืม <laughs> เขาขี้อ้อนขึ้นเขาขี้อ้อน รู้จักขี้อ้อน อืม อืมเออแต่มีแต่คนคอมเมนต์ว่าน้องเป็นผู้ใหญ่ขึ้น นะมีแต่คนคอมเมนต์ชมนางนะว่านางเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะน่ารัก ก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูนางนะคะ วันนี้มีโอกาส PK โอ้ยอย่าไป PK กับนางเลยค่ะให้นางพักเถอะ ให้นางพักดีกว่าค่ะ เราไม่ป่วยไงแต่เขาป่วย ดิฉันน่ะไม่ป่วยแต่ดิฉันเป็นก็เป็นหนักเหมือนกันนะ ดิฉันน่ะเวลาป่วยทิ้งก็หนักนะ ถ้าไม่ป่วยก็ไม่ป่วยเลยโอ้ยแต่ถ้าป่วยทีนะแบบ เหมือนแบบโอ้ยอยากจะถอดใจไม่อยากอยู่จริง เวลาป่วยที่โอ้ยไม่อยากทำอะไรเลย อืม ครูชินดีมากค่ะสอนแทนด้วยเขาเป็นหัวหน้าหมวด ครูชินเขาเอ็นดูเจ้าฟอร์ดเขาเอ็นดูเจ้าฟอร์ดแล้วเจ้าฟอร์ดมันก็ทำตัวน่ารักอ่ะ เขาก็น่ารักกับครูชินไงมันก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันเขาก็ support กันดีฟอร์ดมันอยู่กับใครมันก็มีคนมีแต่คนเอ็นดูมันมันไม่มีปัญหากับใครฟอร์ดอ่ะ ข้อดีของนางก็คือนางแบบเป็นคนไม่ค่อยมีปัญหากับใคร อืม ถ้าแบบไม่ไม่ไม่แบบไม่เหลือบากว่าแรงหรือไม่แบบ ไม่แบบ เกินเบอร์จริงๆอ่ะนางก็จะแบบเป็นคนแบบไม่ค่อยแบบ ไม่ชอบมีปัญหากับใคร อะไรยอมได้นางก็จะยอมนางชอบเล่าให้ฟังนางไม่อยากมีปัญหากับใคร อืมไม่ค่อยมีปัญหา ถ้าใครมีปัญหากับนางนี่ก็ ก็ถือว่า เอาเรื่องแล้วแหละ <laughs> โอ้ยไปไหนมา พี่โอเลี้ยงล้างเท้าไว้ยัง พี่โอเลี้ยงล้างเท้าไว้ยังพี่โอเลี้ยงเข้าบ้านเนี่ยโอเลี้ยงเนี่ย โอเลี้ยงล้างเท้ายัง ไม่ล้างเท้าไม่ต้องเข้าบ้านเลยนะ วันนี้แล้วเลี้ยงแล้ว เลี้ยง โอเลี้ยง โอเลี้ยงอ่ะไปเที่ยวมาเมื่อกี้ มีแต่ฝุ่น อยากให้ฝนตกฝนไม่ตก ซื้อมาเมื่อคืน ดูมาซื้อมาเมื่อคืน จ้า แล้วก็ไม่ได้กิน ปกติตอนขับรถจะชอบกินสาหร่ายเล่นไงลองท้อง เข้าเซเว่นก็ซื้อสาหร่ายกิน แล้วก็ไม่ได้กินพอเข้าบ้านแล้วก็ง่วงแล้วก็อยากนอน กาแฟยังไม่หมดนะคะหน้าโปรไฟล์กดสั่งได้เลย จะใกล้หมดจะใกล้เต็มที่แล้ว กาแฟใกล้เต็มที่แล้ว ยี่ห้อเท่าแก่ค่ะ เท่าแก่ใหญ่ สาหร่ายยี่ห้อเท่าแก่ใหญ่ แพรรี่ขับรถเป็นตอนไหนสึกมาประมาณหนึ่งอาทิตย์ สึกมาได้หนึ่งอาทิตย์ก็ ขับเลย ให้ลูกศิษย์สอนไอ้เจ้าตา เจ้าตา อืม หนึ่งอาทิตย์เอง หนึ่งอาทิตย์เองขับรถอะ หนึ่งอาทิตย์ก็ขับรถได้แล้ว กำลังดื่มกาแฟอยู่พอดีเลยครับมันไม่ได้ยากนะขับรถมันอยู่ที่ใจเรา ถ้ากลัวขับยาก ถ้ากลัวขับยาก แต่ถ้ามันไม่กลัวแล้วก็ไป โอ้เฉียวบ่อย โดยเฉพาะกับฟุตบาทนี่ปอร์เช่เนี่ย ล่าสุดเป็นรอยปอร์เช่ เป็นรอยวันนั้นไปเซ็นทรัล เซ็นทรัลนครปฐมมันไม่ใช่เป็นรอยรอยเข้าสีอะไรนะมัน มันรอยบุบไปนิดนึง <laughs> รถเข็นไง รถเข็น แล้วก็มัวแต่ช่วยกันยกเอ่อ ไปซื้อส้มกับซื้ออะไรว่าสาลี่ให้พี่หมออ้ำ แล้วไม่มีใครจับรถเข็นไงช่วยกันยกของใส่รถรถเข็นมันไหลลง แล้วก็ที่จอดรถก็ดีเหลือเกินชิบรถเข็นก็ ทิ่มไปตรงประตูนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซ่อมทีเดียว ของซื้อมาใช้งาน ของซื้อมาใช้งานแต่เนี่ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดกระบะมาส่งแล้ว วันที่ยี่สิบเอ็ดกระบะมาส่ง จะต้องฟิลขับกระบะแล้วเพราะว่าเราเป็น เราเป็น พ่อค้าทุเรียนเราเป็นแม่ค้าทุเรียนเราเป็นแม่ค้าเราต้องขับกระบะได้ จะทรงซอแล้ว <laughs> ซอแพรแล้วนะขับกระบะ <laughs> ขับกระบะเท่ๆแล้วอยู่บ้านต่อไปนี้จะขับกระบะแล้ว อยู่บ้านต่อไปนี้จะขับกระบะแล้วจ้าปอร์เช่ก็เอาไว้สำหรับแบบออกงาน ถ้าแบบอยู่บ้านทั่วไปไปโน่นไปนี่จะฟิลกระบะแล้วเราต้องใส่เราต้องลุยๆ ไม่ลืมขับป๋าไปแน่นอน กระบะขับมันนะ ที่จริงต้องลดคอกค่ะ เก่งหลายอย่างน้องฟอร์ดขับเป็นไหมไม่ถ้าเดี๋ยวนางถ้านางเรียนจบนางมาอยู่ด้วยก็ต้องสอนนางขับรถค่ะต้องพาให้นางไปเรียนที่โรงเรียนสอนขับรถเลย ต้องขับต้องต้องขับเป็น ต้องช่วยกันเวลาไปไหนอะไรเงี้ยผัดกัน เราจะไปกันเมื่อไหร่ดีเนี่ยออเดอร์ปลาก็ช่ำ แล้วน้องยังต้องเป็นครูไหมมันก็อยู่ที่เขาเขาจะไปสอบถ้าเขาไปสอบใบประกอบวิชาชีพ การสอบกับการเป็นมันคนละเรื่องกันการคนที่เราเราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เราการที่เราเรียนจบครูมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปเป็นครูนะคะเราจะต้องไปบรรจุ ถ้าเราเรียนจบแล้ว เรา เราจะไม่รับราชการเป็นครูก็ได้นั่นแล้วแต่เราแต่เราก็ไปประกอบไปสอบใบประกอบวิชาชีพไว้ มันก็เป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นวิทยาฐานะเราเป็นอะไรเราเป็นใบวิชาชีพเรา แล้วเราอยากจะไปสอนอะไรตอนไหนก็ได้ มันแล้วแต่เรา แล้วแต่เราค่ะ มันแล้วแต่เรา ใช่เอกชนก็ได้อะไรแล้วแต่เขาค่ะเรื่องนี้ดิฉันไม่ไม่ไปก้าวก่ายเขานะแล้วแต่เขาเลย อืม แล้วแต่เขาเลย หรือจะเปิดแบบติวเตอร์ก็ได้ เปิดเป็นติวเตอร์อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เขา แต่เหมือนเขาจะชอบเขาจะชอบใจเขาน่าจะมาทางทางเดียวกับดิฉันไปแล้วชอบเรื่องการขายของชอบอะไรแบบนี้ ดิฉันก็คุยกับเขาก็บอกว่าเออ ถ้าสมมติว่าเอออนาคตถ้ามาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ ก็ช่วยกันดูแลถ้ามีคาเฟ่ใช่ไหม ก็ ช่วยกันช่วยช่วยกันดูแลคาเฟ่ ดูแลกิจการไปแล้วถ้าตัวเองอยากจะแบบ เอ่อไลฟ์ขายของส่วนตัว หารายได้เพิ่มเป็นของตัวเองเงี้ยอยากจะไลฟ์ขายเสื้อขายอะไรก็ก็ได้เพราะว่าเราก็โรงงานเรามีห้องไลฟ์สดไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ ไม่ต้องกลัวที่เยอะแยะ เยอะแยะมากมาย ทำสามารถทำตาม passion ได้หมดเลยแล้วแต่ชอบทางไหนอะไรทางไหนก็ ก็ รักตัวเองให้มากๆไม่ต้องบอกอะค่ะเป็นคำพูดปัญญาอ่อน มึงต้องเอาไปพูดกับคนที่ไม่มีสตินูมึงไม่ต้องมาบอกกูหรอกว่ารักตัวเองให้มากๆดูสภาพมึงกับสภาพกูก่อน ก่อนมึงจะไปเตือนใครอะมึงดูสภาพตัวมึงกับสภาพเขาก่อน มึงดูสภาพกูก่อนเนี่ยกูดูเป็นคนไม่รักตัวเองยังไง มึงจะเตือนใครอะมึงดูสภาพตัวมึงด้วยกับสภาพคนที่มึงไปเตือนเขาน่ะ มึงควรจะไปเตือนเขาหรือเปล่า ไม่ต้องมาบอกกูหรอกรักตัวเองมากๆนะมึงไม่ต้องมาบอกกูหรอก ชีวิตนี้กูสุขสบายดีทุกอย่างแล้ว ไม่มีความทุกข์ไม่เคยมีความเครียด ผู้ชายทำร้ายกูไม่ได้หรอกกูบอกมึงแค่นี้แหละ ชีวิตกูอาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นกูไม่รู้แต่เรื่องผู้ชายอ่ะผู้ชายทำร้ายกูไม่ได้หรอก ไม่กูจะพูดให้มึงเข้าใจไว้นะคนแบบกูเนี่ยผู้ชายทำร้ายกูไม่ได้หรอก กูบอกมึงเลย ใครเข้ามาเล่นๆกูก็เห็นมึงเป็นของเล่นเหมือนกันแหละ จริงถ้าจริงใจกับกูกูก็จริงใจกลับ รักกูกูก็รักสุดหัวใจเลยแต่ถ้ามึงมาแบบไม่จริงใจกับกูกูก็เห็นมึงเป็นของเล่นแหละ ก็กูก็สนุกจอยๆไปมึงมองกูเป็นของเล่นกูก็มองมึงเป็นของเล่นเหมือนกันก็สนุกจอยๆไปแฟร์ๆไป กูก็ไม่เสียหายอะไรเนี่ย กูว่าไม่มีมดลูกนี่กูไม่เสียหายอะไรกูไม่มีกูไม่เสียหาย กูไม่เสียหายอะไรสักอย่างอะชีวิตกู happy มากใครจะอยู่ใครจะไปกูได้หมด อยู่กับกูดีกูก็รักมึง มึงไม่รักดีมึงก็ไป กูก็จอยกูก็หาใหม่เลิศจะตาย ไม่เดือดร้อนทำไม ไม่ต้องมากลัวหรอก ต้องมากลัว ไม่ต้องมากลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ถ้ามีถ้าเรื่องอื่นไม่รู้ ถ้าเรื่องอื่นไม่รู้ถ้าเรื่องผู้ชายไม่ต้องมากลัวหรอก ไม่ต้องกลัวมีสติ มีสติ จริง ไม่ต้องมาบอกรู้รู้ว่าหวังดีแต่ไม่ต้องมาบอกหรอก ไม่สภาพเหมือนคนไม่รักตัวเองเหรอ คำถามคือสภาพเนี่ยเหมือนคนไม่รักตัวเองเหรอ สภาพเหมือนคนไม่รักตัวเองเหรอเนี่ย สภาพเหมือนคนสภาพแบบนี้คือคนไม่รักตัวเองเหรอเนี่ย กินอันนี้ค่ะอร่อย เขาเรียกเขาเรียกวุ้นอะไรไม่รู้อะวุ้นอะไร
ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท